ช็อควัน อีกหนึ่งนาที ลูกเรือแบล็คฮอคดึงบานประตูเลื่อนเปิด ผมมองเห็นร่างตะคุ่มของเขา สวมแว่นมองกลางคืนครอบตา นิ้วเดียวกระดิกชี้ ผมหันไปมองเพื่อนร่วมทีมซีลส่งสัญญาณนั้นไปให้ผู้อื่นรับทราบทั่วลำ เสียงเครื่องยนต์ดังกึกก้องในห้องโดยสาร บัดนี้ ไม่มีทางได้ยินเสียงอื่นนอกจากเสียงโรเตอร์ของแบล็คฮอคตัดอากาศ ลมกรูมาปะทะเมื่อผมชะโงกหน้ากวาดมองพื้นดิน อยากเห็นเมืองแอบบอตตาบัดเบื้องล่าง หนึ่งชั่วโมงครึ่งก่อนหน้านี้ เราขึ้นเครื่อง เอ็ม เอช หกสิบ แบล็คฮอค ลอยกลางฟ้าในค่ำคืนไร้แสงจันทร์ การบินระยะสั้นจากฐานบินในจาลาลาบัด อัฟกานิสถาน ติดชายแดนปากีสถาน จากที่นั่น อีกหนึ่งชั่วโมงถึงเป้าหมาย เราใช้เวลาศึกษาภาพถ่ายดาวเทียมกันนานหลายสัปดาห์เลยทีเดียว ห้องโดยสารมืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากแผงบังคับห้องนักบิน ผมเอียงตัวเป็นลิ่มโดนเบียดอัดที่ประตูทางซ้าย ไม่มีที่ว่างให้ขยับตัว เรายกเก้าอี้ทิ้ง ปลดน้ำหนักไปส่วนหนึ่ง เราต้องนั่งบนพื้น หรือไม่ก็นั่งเก้าอี้พับซื้อจากร้านเครื่องกีฬาก่อนเราออกเดินทาง บัดนี้ผมเกาะอยู่ที่ขอบประตู ผมยื่นขาออกไปข้างนอกเครื่องให้เลือดไหลเวียน ขาของผมชาเป็นเหน็บไปแล้ว ในห้องโดยสารของคอปเตอร์สองลำมีผู้ปฏิบัติการซีลทีมซิก ยี่สิบสาม นาย ผมเคยร่วมงานกับพวกเขามานับครั้งไม่ถ้วน หลายคนรู้จักกันนานนับสิบปีหรือยาวกว่านั้น ผมเชื่อใจพวกเขาด้วยชีวิตของผมเอง ห้านาทีก่อนหน้านี้ การเคลื่อนไหวคึกคักในห้องโดยสาร เราสวมหมวกครอบศีรษะ ตรวจสอบวิทยุและอุปกรณ์อาวุธครั้งสุดท้าย ผมบรรทุกอุปกรณ์ หกสิบ ปอนด์ แต่ละกำ คัดสรรเป็นพิเศษเพื่องานนี้โดยเฉพาะ สัมภาระของผมผ่านการปรับแต่งพิถีพิถันมาหลายสิบปี ผ่านภารกิจทำนองนี้หลายร้อยครั้ง ผู้ปฏิบัติการชุดนี้เลือกเป็นรายบุคคล รวบรวมเฉพาะกลุ่มมือดีเยี่ยมประสบการณ์สูงสุดในหน่วยของเรา สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนวันปฏิบัติการ แผ่เค้าทะมึนให้เห็น แต่ก็เลื่อน จากนั้นตั้งเค้าทะมึนอีกครั้ง เราตรวจสอบและตรวจสอบซ้ำอุปกรณ์ทุกอย่าง เราพร้อมยิ่งกว่าพร้อมสำหรับการทำงานในค่ำคืนนี้